สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pethugy นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปดูหนู Hamster กันค่ะที่ร้าน PET LAND นะคะ
PETHUGY สัตว์เลี้ยงน่ากอด
เราไปดูตัวแรกกันเลยกับเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพันธุ์อะไรนะคะ
ไจแอนท์ยุโรป
เป็นพันธุ์ไจแอนท์ยุโรปนะ ดูสิตัวใหญ่มากนะคะ
น้องตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากนะคะ ราคานะคะเริ่มต้นที่ตัวละอุ้ย
โอ้ยใจเย็นนะ
ตัว
น้องตกใจ
ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ 1,000 บาทนะคะอุ้ยดูน้องเกาะน้องแบบอย่าพากฉันไป อย่าพากฉันไป นี่นะคะ น้องน่ารัก
อืม
น่ารักมากนะคะ น้องก็จะขนปุยๆตัวใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็ตาโตนะตาโตแล้วดู นี่นะคะ ไม่ต้องสงสัยว่ารอยอะไร <laughs> นี่น้องน่ารักมาก ขนนิ่ม เหมือนโมจิเลยกินได้ไหม <laughs> กินน้อง นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูน้อง น้องก็จะแบบอู้แต่น้องก็จะแบบดูแบบ friendly นะคะ ซุกซนหน่อย หางก็จะแบบนี้ หางเห็นหางไหม
เห็นหางสั้น
หา งสั้นๆ
น้องกัดไหม
น้องไม่กัด
ไม่กัดเลย
ลองไหมหนูว่าหนูก็ไม่รู้มันกัดไหม ไม่กัดหรอกเนาะ หนู friendly ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ จิ๊ดโอ้ไม่ใช่ โอเคโอเคกลับนะคะ เราจะพาน้องกลับถิ่นฐาน นี่นะคะตูดน้องน่ารักมากเลยเห็นตูดน้องปะ ตูดน้องน่ารักมาก นี่นะคะ พันธุ์ที่สองเป็นพันธุ์ normal นะ เป็นพันธุ์ตัวเล็กปกติน่ารักนะคะ ราคาเริ่มต้น80 บาท นี่นะคะดูหน้าน้อง จิ๊ดน้องดมได้กินอะไร ได้กินอะไรลูก นี่นะคะ หน้าเปรียบเท่ากับหน้าหนูก็คือ น้องนะคะ ขนาดเท่ากับซูชิหนึ่งคำค่ะ
จะเห็นภาพ
<laughs> ไม่ใช่ เห็นภาพไหมทุกคน ซูชิหนึ่งคำนะคะ อ่ะอ้าปาก
อืม
น่ารักมากนะคะ ราคา180 บาท หมายถึงราคาเริ่มต้นนะทุกคน หางเป็นแบบนี้ จิ๊ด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 
หางจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วหางจิ๋วจิ๋วน้อยๆ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูอีกพันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือพันธุ์อะไร ต่อไปนะคะเรามาดูแฟตเทลดีกว่า แฟตเทลนะคะพี่เขาบอกว่าต้องตัวนี้อ่ะตัวนี้ไปไหนแล้ว น้องหายไปไหนแล้ว
ซ่อนหรือเปล่า
นอนอยู่ในนั้นแน่เลยค่ะนั่นแหละค่ะหยิบ
จริงเหรอในนี้นะ
ใช่ค่ะหยิบออกมาได้เลยค่ะ
พี่มันไม่มีหนู เอ้ยน้องอยู่ในนี้ น้องเข้าไปได้ยังไงอะทุกคนอยากเชื่อไหม
ในขุยนั่นน่ะนะ
นี่ไง
อยู่ในกระดาษเหรอ
ใช่
จับอุ้มเล่นได้เลยนะคะ
Fat tail Fat tail นะคะนี่ fat tail เราก็จะเห็นนะว่าหางเขาก็จะอ้วนๆแบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ตัวละ 1,300 บาทค่ะ ตาโตมาก มันใส่ big eye ตาโตน่ารัก ตัวก็จะเป็นเหมือนแบบปุยเมฆอย่างนี้เป็นก้อนนุ่น งุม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  นี่นะคะ หางก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ท้องน้องก็จะเป็นแบบนี้ขาวๆ ตัวนิ่มมาก ราคาเริ่มต้นที่ 1,300 บาทนะคะ เอกลักษณ์อยู่ที่หางเลย หางปักมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ค่ะ ขนาดนะคะเหมือนโมจิก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสนใจนะคะสามารถมาดูได้นะคะที่ร้าน PET LAND นะคะ ที่ Chatuchak นะ ที่ร้านก็ขายเป็นอุปกรณ์แล้วก็อาหารน้องๆด้วยนะคะ มี snack มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็อย่างที่เราเห็นนะคะของเล่นน้องก็มีครบจบที่นี่เลยนะคะ PET LAND นะคะ สามารถมาดูได้นะที่ Chatuchak นะ มีสัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ก็ต้องมี Pethugy ด้วยนะคะ Pethugy นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมสัตว์เลี้ยงนะคะหลายชนิดมากนะคะ แล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนพูดคุยนะความน่ารักของน้องๆได้ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถนะคะ ลงขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์เลี้ยงได้ที่ Pethugy ด้วยนะคะ สามารถนะคะสมัครได้เลยที่ www.pethugy.com นะคะหรือ QR code ข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกจันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ